ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปลอมๆ วัฒนธรรมไทยปลอมๆ จากนั้นเขาก็ได้มาเที่ยวกับกัมพูชาน่ะ เคลมแม้กระทั่งน้อง Moo Deng ซึ่งเป็นลูกฮิปโปโปเตมัสที่มีชื่อเสียงของเมืองไทย ไทยนั่นแหละคือดินแดนแห่งการก๊อปปี้ลอกเลียนแบบ ทั่วโลกเขารู้อะไรเป็นอะไร
เมื่อ iShowSpeed หลุดปาก บอกว่าวัฒนธรรมในเขมรคือของไทย
โออิงอืมเออโยโยไปเออไปโยโยเออเหวเหวเออยั่วยั่วฮึบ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 
โดยในช่วงที่ผ่านมาเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเคยเห็นหน้าตาของลูกพี่แกในโลกโซเชียล กับพ่อหนุ่มขับรถตุกๆชนกำแพงวัด จนต้องไปขอขมา และกลายเป็นกระแสดังไปทั่วโลก
Shit, wait, wait, hold on, stop, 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 stop! Oh shit!
ซึ่ง iShowSpeed เขาก็ได้มาทัวร์ทั่วอาเซียน จนกระทั่งเมื่อเขาได้ไปเยือนที่ประเทศกัมพูชา โดยในขณะที่ลูกพี่แกกำลังดูพิพิธภัณฑ์ที่ประเทศกัมพูชานั้น ความคิดเห็นแรกได้บอกไว้ว่า กัมพูชาน่ะเคลมแม้กระทั่งน้อง Moo Deng ซึ่งเป็นลูกฮิปโปโปเตมัสที่มีชื่อเสียงของเมืองไทย จากนั้นก็ได้มีชาวต่างชาติมาแสดงความคิดเห็นและตกใจว่าโอ้พระเจ้า คุณล้อเล่นหรือเปล่า และก็ได้มีคนไทยไปตอบกับชาวต่างชาติคนนี้ว่า มันคือเรื่องจริง ประเทศนั้นชอบเคลมทุกอย่างมาจากประเทศไทย แม้กระทั่งน้อง Moo Deng ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า ประเทศนั้นเคลมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นศิลปะไทย วัฒนธรรมไทยดั้งเดิม วิถีชีวิต อาหาร ชุดไทย เพลงไทย หนังไทย มวยไทย จากนั้นก็ได้มีชาวกัมพูชามาตอบกลับว่า อย่ามาไทยใส่ฉันนะ เจ้าพวกขี้ขโมย ความคิดเห็นต่อมาจากชาวกัมพูชาก็มาแสดงความคิดเห็นในเชิงเดียวกันว่า ไทยนั่นแหละคือดินแดนแห่งการก๊อปปี้ลอกเลียนแบบ จากนั้นก็ได้มีคนมาตอบกลับว่าอันนี้จริงประเทศไทยประชาสัมพันธ์วัฒนธรรมของเรามานานมากๆเป็นร้อยๆปีชุดไทยพระพันปีหลวงของเราใส่ออกงานทั่วโลกจนเป็นที่รู้จักอยู่ดีๆจะมาเคลมนิสัยน่ามากอีกคนประเทศนี้ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าในอดีตประเทศของคุณก็เป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทย จากนั้นก็ได้มีชาวกัมพูชามาตอบกลับว่า คุณพูดออกมาได้ยังไงประเทศของคุณเพิ่งเกิดเมื่อหกร้อยกว่าปีที่แล้ว จากนั้นก็ได้มีคนมาตอบกับคอมเมนต์ชาวกัมพูชาคนนี้ว่าแต่ประเทศของคุณเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเจ็ดสิบกว่าปีที่แล้วนะ จากนั้นคนกัมพูชาคนนี้ไม่รู้จะพูดอะไรไปไม่เป็นก็เลยตอบกลับว่าอย่ามาไทยใส่ฉันนะ ความคิดเห็นต่อมาจากชาวกัมพูชาได้บอกไว้ว่า ใช่ไง ก็เพราะว่าเขาไปประเทศไทยเป็นประเทศแรกเขาก็ได้เห็นวัฒนธรรมปลอมๆก่อนหลังจากนั้นเขาก็ได้มาที่ประเทศกัมพูชาแล้วก็ได้เห็นวัฒนธรรม original ต้นฉบับแท้ๆ ความคิดเห็นต่อมาจากชาวกัมพูชาได้บอกไว้ว่านั่นมันเป็นเรื่องที่น่าอับอายจากสปีดตอนที่เขาไปประเทศไทยเขาได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างซึ่งมันก็เป็นเรื่องปลอมๆวัฒนธรรมไทยปลอมๆจากนั้นเขาก็ได้มาเที่ยวกัมพูชาได้เห็นต้นฉบับ original แท้ๆแต่กลับทำให้เขานึกถึงวัฒนธรรมและที่สำคัญเพื่อๆคลิปหน้าอาจจะเป็นคอมเมนต์ของเพื่อนๆก็ได้ขอบคุณเม้นหนึ่งเม้นสองและคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาให้กำลังใจแอดเสมอขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้และเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ